งั้นนายก็บอกฉันมาสิ ว่านายมาที่นี่ทำไม ต้องการอะไรจากฉัน หนึ่ง สอง สาม action โอ๊ย ก้อง นายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไหนบอกว่าจะกลับบ้านไง นี่นายโกหกฉันเหรอ อะไรอ่ะ เซอร์ไพรส์อะไร ไหน ไหน เอามาดู เอามาดู เอามานี่ กอง เซอร์ไพรส์อะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ หรือว่าจะเป็นของขวัญย้อนหลังวันเกิด ย้อนหลังวันเกิด 5 เดือนแล้ว หรือว่าจะเป็นของขวัญก่อนวันเกิด ก็ไม่ใช่ อะไรของนายเนี่ย รีบบอกมาเหอะ นะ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  อะไรอ่ะ <laughs> ไหนดูสิ อะไรเนี่ย เปิดดูเหรอ <gasps> นี่มันตุ๊กตาที่ฉันอยากได้ ขอบใจมากเลยนะก้อง นายคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย เฮ้ย น้องน่ารักมาก โอเค นี่คนเข้ามาดู ดูไวมากเลยอะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ สวัสดี วันนี้ไม่ได้มาเล่นกีตาร์เหรอคะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าวันนี้เรามาทำอะไร เดี๋ยวรอให้ยอดผู้เข้าชมถึงสักประมาณ 100 คนก่อน เอ้ย แต่ว่าไวมากเลยอ่ะ วันนี้ทุกคนเข้ามาไวมากเลยค่ะ เราไม่ได้อยู่ที่บ้านค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ยูปาร์คนะคะ สนามเด็กเล่น ใช่ค่ะ โอเค เข้ามาจะครบ 100 คนแล้ว เดี๋ยวเรามาบอกว่าเราจะทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเปิดให้ทุกคนมาถามคำถามเกี่ยวกับตัวเราค่ะ ก็คือ Q&A นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมี Q&A ในไลฟ์ทุกคนถาม แล้วก็หลังจากจบไลฟ์นะคะ ทุกคนก็ถามเราได้เลยค่ะ ใช่ ปิดเทอมแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ ปิดเทอมแล้ว ก็เลยมีโอกาสได้มาแบบเปิดให้ทุกคนถาม Q&A เราจะได้มีเวลาตอบกัน จริงๆ อยากทำก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่ว่ามันช่วงนั้นมันเรียนเยอะงานเยอะค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้มาเปิดให้ทุกคนถาม แต่ตอนนี้ว่างแล้วค่ะ <laughs> ขอดูบรรยากาศรอบๆเหรอ ได้ ให้ดู นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ ข้างหลังก็จะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ ใช่ ใบไม้ขยับเอง อาจจะเป็นลมค่ะทุกคน เหมือนเห็นอะไรแวบๆ ไม่ต้องมาแกล้งเราเลย เราไม่เชื่อหรอก เห็นจริงๆนะคะ เหมือนตัวการ์ตูนเดินได้ ฮะ บ้าหรือเปล่า ไม่มีหรอกค่ะ ทุกคนตาฝาดไปหรือเปล่า <laughs> ค่ะ เดี๋ยวสักพักเราจะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เริ่มไม่ใช่แล้วค่ะ ใช่ นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่า พอดีมีปัญหาเรื่องเน็ตนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเปิด Q&A ใน Story นะคะ แล้วทุกคนก็ถามคำถามมาได้เลย เดี๋ยวเราตอบกลับนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไหนดูไลฟ์ย้อนหลังสิ จริงปะเนี่ย